รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
พวกนี้เดี๋ยวเขาต้องเที่ยวกันก่อน
สายเราพวกเรา
เราขึ้นก่อน
หลังจากตอนเช้าเราไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะเพราะว่าพลัดหลงกัน <laughs> หลงไปหลงกันไปไกลเพิ่งจะเจอกัน
คนหนึ่งรอปั๊บหนึ่งอีกคนหนึ่งรอปั๊บหนึ่ง
ด้วยกันนัดหมายทริปนี้ก็เป็นทริปสั้นๆภูทับเบิก ตอนนี้เราอยู่ที่ลพบุรีครับ กำลังรวมตัวกัน หมดกี่คันนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามพัน
เยอะเยอะเยอะ เดี๋ยวกำลังเดินทางกินข้าวกินปลาแล้วก็เดินทางกันไป
ไปทับเบิก circuit
<laughs> รถแม่งวิ่งกันไปเยอะเลยสงสัยไม่เจอกันที่จุดหมายเดียวกันที่ภูทับเบิกไม่เขาค้อมีสองที่ นี่สมาชิกพวกเรา โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกัน ตอนนี้ทีมงานเราก็ได้มาถึงแล้วครับ
ข้างบนน้ำฝนนั่นน่ะมาแล้ว
มาแล้ว ภูทับเบิก เธอซึกภูทับเบิก circuit ตอนนี้ก็ข้างบนเริ่มมีฝนแล้ว
โอ้โหหายแดดแจ้เลยทั้งนู้น
ใช่
ไม่น่าจะหมอกว่ะ
มันเป็นเมฆ
เนี่ยละอองเนี่ยละอองเมฆใช่ไหม
เมฆ โอเคครับนี่ครับนี่ครับบรรยากาศครับ ยังไม่ได้สูงนะ รถก็เยอะอยู่ครับวันนี้วันเสาร์ด้วยอ่าเดี๋ยวไปต่อ ช่วงนี้ บรรยากาศไม่ดีครับ อ่ามีฝนตกลงมา เยอะอยู่ครับ นะครับ ถึง
มาแค่ตัวครับรอบนี้
หมอกเยอะ <laughs> ฟุ้งไปหมดเลย ทีนี้ฟุ้งไปหมดเลย
นี่กี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้ประมาณเที่ยงบ่ายโมง ประมาณบ่ายโมง แล้วก็ยังไม่ถึงยอดเขานะฮะ แต่ก็
บ่ายโมงบ่ายโมงสิบห้า
เป็นไงบ้างครับ อาจารย์น้อย
โอ้โห รถแยะคนก็แยะ
<laughs> เป็นวัน เป็นวันหยุดด้วย
วัน
เป็นเสาร์อาทิตย์ด้วย
วันแข่งรถ
วันแข่งรถ
โอ้ยอาทิตย์ที่แล้วเยอะกว่านี้อีก
ใช่เหรอ มันยังไม่มากันมั้ง มันหนีขึ้นไปนู่นนี่นั่นอีก นี่ครับ action การ action
แล้วเห็นบ้านเลยหมอกเยอะ
แรกอ่ะ
ครับ บรรยากาศ ประมาณช่วงบ่ายโมง
ฝนตก
แก๊งเรา
แดด แดดไม่ออก
แก๊งเราแก๊งเรา เดี๋ยวบอกว่า ยูฮูนะ
ยังไรที่พักพิง
ถ้ายูฮูเนี่ยเหมือนในคลิปเลยเนี่ยยูฮู
ยังไรที่พักพิงอยู่
ยังไรที่พักพิงยังไม่รู้เลยว่าจะนอนไหนแม่งมีมันแบบรถเยอะเนี่ยแหละ มันตัวแบบปัญหานะ มันจะกิ้งเพราะรถเยอะเนี่ย มันไม่ใช่ว่าถนนไม่ดีหรอก ถึงแล้วครับ บรรยากาศ ไม่มีที่นอน มาวันเสาร์อาทิตย์ด้วยคนเยอะมาก
กูถามว่าเต็มตั้งแต่กี่โมง ตีห้า ตีห้า
มาดูที่ครับ เต็มตั้งแต่ตีห้า
กูถามเต็มตั้งแต่กี่โมงพี่ตีห้า
หนักแล้วต้องเข้าร่มแล้ว ฝนตกหนักด้วยตอนนี้ เข้าร่มก่อน
Oh no!
สภาพการขับรถ ช่วงหน้าฝนนะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ บางทีก็ฝนตกครับ บางทีก็แดดออก สภาพเป็นอย่างเงี้ยครับ อยู่ดีก็ฝนตกครับ อยู่ดีก็แดดออก ต้องเตรียมใจครับ การขี่มอเตอร์ไซค์
หนึ่งตีสองตีสามตีสี่
อ่า บรรยากาศยามเย็น
โอ้ยตีห้าหยุดกูว่าเช้ามีหมอก
บรรยากาศยามเย็น
เราจะอยู่ในหมอก
อยู่ในหุบหมอกนั่น
กูจะขึ้นไหมข้างบน
แล้วก็จะตกอีกทีแปดโมงเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสอง
เอ อ
จะกลับไงไม่ได้เหี้ย
ยาว
ยาว เนี่ยมึงดูเนี่ยพรุ่งนี้ เนี่ย แปดโมงเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสาม
มันมันตกเฉพาะที่นี่อะดิข้างนอกมันอาจจะไม่ตก
ใช่
ผมไม่กินสด
เนี่ย
วันนี้เสียสีไปแล้ว
เอาปีกออกเอาหัวออก
ไส้แตก
บรรยากาศ ป่า
เนี่ย
ว่ามา
แต่อีสานมันเด็ด
เนี่ยมีบังมีบัง
เด็ดปีก
อ๋อกินได้เลยเหรอ
เอาหัวเอาหัวออกเอาเอาตีนออกทีนึง
บัง บังนี่เขาไม่กินหมูเนี่ยบังเนี้ย
เรา ฮะ
บอกว่าบังนี้ไม่กินหมูไง
ไม่กินเนี่ยปูอัด
ต้องบรรยากาศ
เราไหม
บรรยากาศแบบ
อ๋อ
ป่าเขานี่มันทำไมต้องเป็นหมูกระทะวะ
หมูกระทะปลาปูไง
ก็ขี้เกียจล้างจานก็เลย
อืมปิ้งย่างใช่ไหม
ใช่
เสียงทำไมมันต้อง
โอ้
ชั่วโมงหนึ่งอ่ะน่าจะถึง
ไม่เห็นเลยว่ะ
มันใช่ฝนในนู่นน่ะใช่ไหม
บรรยากาศตอนนี้นะครับ
เนี่ยฝั่งเนี้ยน่าจะฝนแต่ฝั่งเนี้ยหมอก
ตอนเที่ยงตอนเที่ยงคืน
เออนี่มืด
เนี่ยเนี่ยแล้วน้อยเลยดิ
มัน มันเป็นหมอกหมดเลยนะแต่ว่า
หมอกลงมาแล้วเนี่ย
อ่าไม่หมอกแน่
เรามองเรา
ไอ้มืดแต่ฝน
ถ่ายทอดออก
ไอ้ไอ้นู่นฝั่งไอ้นี่ไงที่เราขึ้นไปไอ้
ทางกล้องไม่เห็นนะ แต่คือมันเป็นหมอกเลยนะครับ
ทับเบิก
ใช่เหรอ
ครับ
ใช่ฝั่งนู้นนะทับเบิก
นี่ครับ ก็เห็นลางๆเนาะ
ไม่นอนเตียงน้ำเหรอทับเบิก
ได้แค่นี้ อืมถ้าเกิด
แน่นอนผมหน้ามันอยากขึ้นไปเยอะ
น้อย นอนหลับแล้ว ยังไม่ทันเคยได้ใช้เลย น้อยๆหลังร้อนไหม ทำไมไม่ร้อนวะทำไมผมร้อนยังร้อนอยู่เลยวะ Good morning ครับ เช้านี้
สามโมงเช้า morning
Good morning ตอนสามโมงเช้า หนักจัด หมอกเยอะนะเมื่อคืนน่ะ
โอ้โหเทียบ
แต่เช้า
เพราะว่ามองมาเลยไม่เห็นเลยเหรอ
โอ้โห เช้ามาหมอกเต็มเลย แต่ฝนตก
ตื่นมาตีห้า
ฝนตก
ยังมืดอยู่เว้ย
มองอยู่ โอ้โห หมอกเต็มเลยกะจะโหจะขึ้นไปดูหมอก ฝนตกนะ จบเลย ครับบรรยากาศยามเช้าภายในห้อง ชายหนุ่มโสด
ใช่หนุ่ม
ชายหนุ่มโสด เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศตอนเช้าหลังฝนตก
โสดแต่ไม่สด
นี่
โสดแต่ไม่สด
เละตุ้มเป๊ะ โอ้เท้าวางไว้ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวแต่งตัวเดินทางต่อครับ เดี๋ยวกินกินอะไรครับเนี่ย
ข้าวต้มทรงเครื่อง
<laughs> ดี มีข้าวต้มด้วยเช้านี้ เฉะแฉะเฉะแฉะ เออหมอกมาแล้วนะตามนัด
เปิดจากตรงไหนวะ
เท้าอ่ะ
ปิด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 
มันจะเป็นเชือกให้
ปิดปิดปิด
ให้รองรองเท้าไป ไม่ให้เวลาแบบ ขับแล้วมันเพเยอขึ้นอ่ะ
โอ้ ระวังดิ้น เออ อันนี้เนี่ยลื่น โอ้ถึงแล้วครับ ขนมจีนไร่หวันเย็นร้านนี้มีชื่อนะ เรามากินอาหารครับ ขนมจีนเจ็ดสีหม้อดินครับ เป็นยังไงครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ร้านนี้เขาว่าอร่อย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ขนมจีน โอเคครับ เดี๋ยว ผมให้ดูเมนูแล้วก็สภาพร้านอาหาร นี่ครับ มีน้ำยาปูเขียวหวาน น้ำเงี้ยว ตีนไก่ หมายถึงไง อาหารนะ นี่ครับ คนเยอะครับ มีชื่อนะร้านนี้
อืม
เพราะว่าเด็ดนี่มาเป็นเป็นหม้อดินเนี่ย ไปครับไปดูข้างใน นั่งไหนกันเพื่อน
อย่างน้ำยากะทิน้ำยาป่ามีค่ะ ชุดละสี่สิบบาทค่ะ น้ำผักเติมได้คิดเฉพาะขนมจีน
มีในนั้น
คิดเฉพาะขนมจีนกระจาดละสี่สิบบาทค่ะ กระจัดไหนไม่ทันคืนได้
เอา
น้ำยาปูแกงเขียวหวาน น้ำเงี้ยวน้ำยาตีนไก่นี่คือสั่งเพิ่มค่ะ
ห้าชุดก่อน ก็เอา ห้าชุดครับ แล้วก็สามชั้นมันเป็น
ใช่
ค่ะ
มันสั่งเดี๋ยวสั่ง
น้ำเงี้ยวด้วยนะคะ
แล้วก็เอาสามชั้นทอดน้ำปลาครับ
ค่ะ เออคือสั่งแยกค่ะ
แล้วก็เอาไก่ทอด
แล้ว แล้วอะไรน้ำยาอะไรบ้างอะพี่
มันมีอยู่นะเนี่ยในนั้นมันมีอยู่หลายหลายหม้อเป็นหม้อหม้ออ่ะ
อ๋อ โอเคเป็นหม้อหม้อ เดี๋ยวชอบอยู่แล้วหม้อหม้อ
ก็เอาลาบปลาหมึก
ลาบทะเลนะคะ
อ่าเลยครับลาบทะเล
อ่าแล้วไก่ไก่อะสั่งแล้วใช่ไหม
สั่งละไก่ทอด
ต้องต้องสั่งอยู่แล้วใช่ไหมไก่
สั่งละ
ไก่ยังไงก็ต้องกินนะครับ ร้านนี้เด็ดนะพี่
เด็ดเลยอ่ะดีเด็ด
มาแล้วครับ เพราะว่าทีเด็ดทีเด็ดนะน้อย
เด็ดนะ
ขนมจีนสีสันสวยงามสดใส
โอ้ไปห้องน้ำที่เหนื่อยเลย
เออ
ลงไปข้างล่างใช่ไหม
โหยังกับ ลงไป เปิดอ่ะ
บอกยั่วๆจ้าเดี๋ยวพวก เอาอาการอีกกู จังหวะเที่ยงพอดีด้วยอ่ะคนเข้ามาเรื่อยๆถ้าเช้าวันนี้ไม่มีโต๊ะนั่ง บรรยากาศ แน่น ดีดีดีอร่อยดี เมนูครับ ไก่ทอดหมูทอดหมูสามชั้นทอดน้ำปลาใช่ไหมพี่
ใช่ แล้วก็ลาบทะเล
ลาบทะเลเด็ดอยู่ใช่ไหม คนก็เข้ามาเรื่อยๆครับ โต๊ะก็ไม่พอนะ อืม ผักหน้ามีสองชุดนะ
ขอให้ชุดหน่อย
เมนูลาบลาบลาบทะเลอ่ะพี่อืม
ปลาหมึก
มีกุ้งมีปลาหมึก
เนี่ยน้ำเงี้ยวได้อยู่
โอเค หลังจากรับประทานอาหารเสร็จก็เดินทางครับ เดินทางกันต่อ ไป เดินทางกันต่อครับ
เชียงใหม่ต่อ
ไปเชียงใหม่กันต่อ เดินทางกันต่อครับเดี๋ยวลงนะครับวันนี้ทริปสั้นๆนะครับ พากินพาเที่ยว พาเจอผู้คนเยอะแยะ มากมาย เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับเข้ากรุงเทพนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนขาลงอีกทีหนึ่งนะครับรถเยอะมากคนเยอะมากร้านนี้ก็อร่อยดี ขนมจีนไร่วันเย็น ขนมจีนเจ็ดสีโอเคไปกัน กลับ กลับแล้วครับ นะครับนี่ครับตั้งขบวนรอแล้ว